สวัสดีครับพบกับผมพร้อมบวกนะครับ วันนี้อยู่ในช่วงแนะนำหุ้นนะครับ โดยวันนี้ผมจะเอาหุ้นทั้งห้าหุ้นนะครับ มาแนะนำให้เพื่อนๆรับชมรับฟังนะครับ หวังว่าจะมีหุ้นที่เพื่อนๆสนใจอยู่นะครับ งั้นเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ เริ่มกันที่เซตกันก่อนนะครับ เซตตอนนี้อยู่ที่ราคานะครับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง นะครับ ก็เริ่มย่อลงมาแล้วนะครับเซตโดยวันนี้เราอยู่ในโปรแกรม TradingView นะครับ มาดูหุ้นตัวแรกกันเลยนะครับ หุ้นตัวแรกเป็นหุ้น บี ซี พี นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาทแล้วนะครับ ทะลุแนวต้าน สามสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับใครสนใจก็แนะนำเล่นเป็นเทคนิคจอเบรกได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ทะลุแนวต้านขึ้นมาแล้ว ก็เข้าซื้อได้นะครับสำหรับใครที่ติดตามหุ้นตัวนี้อยู่นะครับ ตัวต่อมาเป็นหุ้น บี ดี เอ็ม เอส นะครับ หุ้นเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ โรงพยาบาลนะครับ หุ้นตัวนี้ ตอนนี้ราคานะครับ อยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็เริ่มย่อลงมาแล้วนะครับ ราคาก็วนเวียนอยู่ราคานี้หลายวันแล้วนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ หุ้นตัวต่อมานะครับ เป็นหุ้นดูโฮมนะครับ ดูโฮมก็ย่อลงมานะครับ วันนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาทจุดหนึ่งนะครับ ใครจะเข้าซื้อในราคานี้ก็ถือว่าก็ใกล้เคียงจุดต่ำสุดของรอบนี้แล้วนะครับ โดยจุดต่ำสุดของรอบนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทจุดหกสิบ สตางค์นะครับ หุ้นตัวต่อมานะครับ เป็นหุ้นโกบอนนะครับ โกบอนก็ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ยี่สิบสอง บาทจุดยี่สิบ สตางค์นะครับ โดยมีแนวรับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาทจุดยี่สิบ สตางค์นะครับ มีแนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาทนะครับสำหรับโกบอน ผมมองว่าจังหวะจังหวะนี้ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับ สามารถเข้าซื้อได้นะครับ ในราคา ยี่สิบสอง บาทนะครับตอนนี้ หุ้นตัวสุดท้ายนะครับ เป็นหุ้น พี ที ที อี พี นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก บาทนะครับ ผมมองว่าทรงกราฟทรงนี้ก็สวยอยู่นะครับสำหรับ พี ที อี พี นะครับ เพราะว่าย่อลงมาแล้วก็เป็นเขียวเลขด้วยนะครับ แถมยังอยู่ที่ประมาณ อี เอ็ม เอ ห้า อี เอ็ม เอ สิบห้า ด้วยนะครับ จังหวะนี้ก็เข้าซื้อได้เลยนะครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า หุ้นที่น่าสนใจนะครับ ไม่รู้ว่า จะมีหุ้นถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ ผมหวังว่า หุ้นที่ผมนำมานะครับ จะถูกใจเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ